If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนใหญ่โรเตชั่น เปเป้และเอ็นเคเทียพร้อมลงโป้ง วิลล่าต้องมีคะแนนเพื่อลุ้นหนีตกชั้น ปืนใหญ่อาร์เซนอลคาดจัดทัพสำรองลงสนาม โดยมีนิโคลัสเปเป้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ผนึกคมแข้งแดนหน้าล่าตาข่าย เกมบุกถิ่นสิงห์พยองแอสตันวิลล่าในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันอังคารที่ 21 กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสด ทูพรีเมียร์ SD1 เวลา 02:15 น.สนามวิลล่าพาร์ค ดีนสมิธ กุนซือแอสตันวิลล่า พาทีมเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ในเกมล่าสุด ทำให้ไม่แพ้มา 2 เกมแล้ว ความพร้อมเกมนี้ สมิธต้องลุ้นความฟิตของทางคอร์นี่ฮาวและนิวเทเลอร์ที่มีอาการเจ็บรบกวน แต่ในรายของทอมฮีตัน บียอนเอนเกล และเวสลีย์ที่เจ็บอยู่ก่อนแล้ว ยังชวดเหมือนเดิม ขณะที่แกนหลักรายอื่นๆ อย่างไทโรนมิง ดักลัสหลุย จอห์นแม็กกิน แจ็คกิลลิต และเอ็มวาน่าซามัตตายังพร้อมช่วยทีมเหมือนเดิม มิเกล อาร์เตต้า กุนซืออาร์เซนอลพาทีมชนะลิเวอร์พูล 2-1 ในเกมลีกล่าสุด ก่อนอัดแมนซิตี้ 2-0 ใน FA ครับเป็นการคว้าชัย 2 นัดติด ความพร้อมเกมนี้อาร์เตต้าจะได้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียพ้นโทษแบนกลับมา แต่ชโกดานมุสตาฟีที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อย มาจาก FA ครับต้องรอทดสอบความฟิต แต่ในรายของแบนเลโน คาลัมแชมเบอร์ ปาโบมารี และกาเบรียลมาติเนลลี่ ที่เดี้ยงอยู่ก่อนยังชวดเหมือนเดิม ส่วนการจัดทัพก็เป็นไปได้ที่อาจมีการโรเตชั่น สลับเอาพวกแข้งสำรองบางราย อย่างร็อบโฮดิ้ง เซอัตโคลาซินัส ลูคัสตอเลล่า และบูคาโยซาก้า สลับมาออกสตาร์ทบ้าง นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม อาร์เซนอล 3-4-2-1 เอมิเลียอาโน มาติเนส ร็อบโฮดิ้ง ดาวิดลุย เซอัตโคลาซินัส เอ็กตอร์เบยริน โจวิลล็อก ลูคัสตอเลล่า เอสลีเมเลนาย นิโคลัสเปเป้ บูคาโยซาก้า เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้า ผู้ตัดสินคริสคาวาน่า ผลงาน 5 นัดหลังสุดแอสตันวิลล่า เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 แพ้แมนยู 0-3 แพ้ลิเวอร์พูล 0-2 แพ้วูฟแฮมตัน 0-1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ 2-0 ชนะลิเวอร์พูล 2-1 แพ้สเปอร์ 1-2 เสมอเลสเตอร์ซิตี้ 1-1 ชนะวูฟแฮมตัน 2-0 ปืนไร้มุสตาฟี่ฟิตไม่ทันเยือนวิลล่า อาร์เซนอลยืนยันจะไม่สามารถใช้งานชโกดานมุสตาฟีกองหลังชาวเยอรมันในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนแอสตันวิลล่าในวันอังคารนี้ได้เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บ มุสตาฟีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงจากเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศที่เอาชนะแมนซิตี้ 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและตอนนี้อยู่ระหว่างประเมินว่าจะต้องพักนานแค่ไหนคาดกันว่ามิเกล อาร์เตต้าน่าจะส่งร็อบโฮลดิ้งลงยืนเป็นหนึ่งใน3เซนเตอร์แบ็กร่วมกับดาวิดลุยและเคลแรนเทียนี่สำหรับการไล่ล่า3คะแนนเพื่อลุ้นโควต้ายูโรปาลีกความพร้อมอื่นของทีมจะได้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าดาวรุ่งกลับมาเป็นตัวเลือกหลังพ้นโทษแบน3นัดเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกับเซดริก ซัวอาเรสที่พลาดลงเล่นในเกม FA คัพกับแมนซิตี้เนื่องจากติดคัพไทส่วนกลุ่มเดี้ยงยาวทั้งคาลัมแชมเบอร์กาเบรียลมาติเนลลี่และปาโบมารีจะพลาดลงเล่นต่อไป รวมถึงแบรนเลโน่นายทวารมือหนึ่งที่แม้ล่าสุดกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วก็ตามอาร์เตต้าเราแข้งเปลี่ยนความคิดยกระดับทีมมิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลกระตุ้นนักเตะในทีมให้เปลี่ยนแนวความคิดเพื่อยกระดับทีมขึ้นมาต่อกรกับเหล่าทีมหัวตารางปืนใหญ่กลับมาโชว์ผลงานได้ดีหลังจากเอาชนะหงแดง 2-1 ตามด้วยการโค่นแมนซิตี้ 2-0 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศ FA คัพได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมเจอช่วงผลงานแย่ในลีกมาเมื่อถูกถามว่ามีการเปลี่ยนแนวความคิดหรือไม่อาร์เตต้ากล่าวว่าผมพยายามจะโน้มน้าวใจพวกเขาว่าหากปราศจากสิ่งเหล่านั้นเราก็ไม่สามารถต่อกรกับเหล่าทีมชั้นนำได้ เรามีช่วงเวลาสำคัญในทุกเกมที่เรามีผู้เล่นมากพอที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมเคล็ดลับก็คือทำให้พวกเขาสนุกในการทำอย่างนั้นถ้าพวกเขาทำเพราะเราผลักดันอยู่ตลอดเวลาสำหรับผมแล้วมันไม่ถูกต้องและเราจะทำมันได้ไม่นานถ้าพวกเขาเริ่มสนุกกับการทำสิ่งเหล่านั้นร่วมกันภูมิใจกับมันพวกเขาสามารถเห็นผลลัพธ์และรู้สึกถึงความกลมเกลียวรวมถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันซึ่งนั่นคือพลังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะทำมันได้สำเร็จสื่อเผยเทพปรือไม่คิดย้ายออกปืนแม้เฟเนบาเช่พร้อมดึงตัวช่วงซัมเมอร์นี้เมซุตโอซิลจะปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายออกจากอาร์เซนอลเพื่อไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้าตามการรายงานจากสื่อดาวเตะชาวเยอรมันถูกมองว่าจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในแผนการของมิเกล อาร์เตต้าเมื่อกุนซือชาวสเปนเข้ามารับตำแหน่งจากอุไนเอเมรี่ในเดือนธันวาคมอย่างไรก็ตามดาวเตะวัย 31 ปีก็ยังไม่ได้ลงสนามให้กับไอ้ปืนใหญ่ นับตั้งแต่ที่กลับมาแข่งอีกครั้ง และเหลือสัญญาน้อยกว่า 12 เดือนในสัญญาฉบับปัจจุบัน และเจ้าตัวต้องเผชิญกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนกับสโมสร และบิลสื่อชื่อดังจากเยอรมัน มีรายงานว่ามิดฟิลด์รายนี้ได้ปฏิเสธโอกาสจากทางเฟเนบาเช่ทีมดังจากลีกตุรกี โดยสื่อได้รายงานว่าอดีตดาวเตะแชมป์โลกได้วางแผนที่จะอยู่กับอาร์เซนอลจนหมดสัญญา แม้ว่าตัวเขาจะไม่ค่อยได้ลงสนามก็ตาม ถูกใจ RVP เพอร์ซี่กดไลค์ลุยเกมรับแก่งเกินคาดบล็อกสกัดแนวรุกเรือเฉียบขาด โรบินฟานเพอร์ซี่ออกมากล่าวยกย่องดาวิดลุยกองหลังของอาร์เซนอลที่ช่วยให้ทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน FA คัพรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์ 2-0 ได้สำเร็จ ปราการหลังชาวบราซิลเริ่มต้นเล่นด้วยแผนกองหลัง 3 คน รวมกับชุกดานมุสตาฟีและเคลแรนเทียนี่และลุยก็โชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างโดดเด่นกับจังหวะบล็อกและการขึ้นเกมจากแดนหลัง ฟานเพอร์ซี่รู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของดาวเตะวัย 33 ปี หลังจากวิจารณ์ถึงฟอร์มของนักเตะในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มันเยี่ยมจริงๆที่ได้ดู ฟานเพอร์ซี่กล่าวกับ BT Sport การเล่นที่รัดกุมเอามากๆ ในครึ่งหลัง คุณได้เห็นซิตี้พยายามที่จะดันขึ้นมาข้างหน้า แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับเกมที่รัดกุมและแข็งแกร่ง ผมอยากจะชี้ให้เห็นนักเตะคนหนึ่ง นั่นคือดาวิดลุย พวกเราพูดถึงเขามากมายก่อนหน้านี้ แต่เกมนี้เขาเอาตัวเข้าแลกกับจังหวะบล็อกและสกัดได้ถึง 25 ครั้ง มันเป็นค่ำคืนที่มหัศจรรย์ของเขาจริงๆ